ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาเปลี่ยนลูกปืนไดชาร์จกันนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเปลี่ยนเป็นลูกปืนลูกใหญ่นะครับไดชาร์จจะมีลูกปืน2ด้านครับเป็นด้านฝั่งเล็กกับฝั่งใหญ่ ฝั่งใหญ่ลูกใหญ่น่าจะอยู่ตรงชุดโมเล่นะครับตรงนี้ครับ พอดีวันนั้นเปลี่ยนลูกเล็กไป วันนี้ลูกใหญ่แตกเพราะแนะนำเวลาเปลี่ยนให้เปลี่ยนพร้อมกันนะครับทั้งลูกเล็กลูกใหญ่พอดีวันนั้นลูกใหญ่ซื้ออะไรมาไม่ตรงรุ่นครับแนะนำให้ถอด ลูกปืนไปเทียบเอานะครับเพราะบางครั้งไซส์มันจะไม่เท่ากันหรือมีอะไรวัดก็วัดไปแล้วก็จดขนาดไปแล้วก็ไปให้ร้านอะไหล่เช็คดูครับเดี๋ยววันนี้เรามาเปลี่ยนลูกปืนลูกใหญ่กันนะอ่ะเริ่มถอดเลยครับ ชุดมูเล่ตัวนี้จะเป็น น็อตยึดอยู่นะครับแล้วก็ใช้บล็อกยิงเลยครับไม่มีปัญหา เอามือกดไว้หน่อยนะครับเอามือกดไว้ตรง ลูกชุดมูเล่หน่อยนะครับกดไว้ไม่ให้มันหมุนตามนะครับ แล้วก็ยิงออกเลยครับ ออกแล้ว ถ้ามันแน่นก็ให้ ใช้สามขาดึงออกนะครับสามขางัดออกแต่ถ้ามันหลวมแล้วก็ค้อนตอกออกก็ได้ครับค้อนยางค้อนอะไรก็ตอกออกได้ครับ ออกแล้วครับ ชุดโมเล่มันหลังจากนั้นเรามาถอดไอ้ ตรงตูดไดชาร์จเลย ไดชาร์จก็ น็อตเบอร์8เอาทาง ติดอะไรวะ มีตัวนึง ชืบชืบ น็อตพวกนี้ยึดออกคลายออกให้หมดเลยนะครับ พวกถ่านพวกอะไรอย่างเงี้ย ถอดออกให้หมดเลย เนี่ยแปรงถ่านก็หมดแล้วก็แนะนำให้เปลี่ยนถ้าถอดแล้วก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ ด้านข้างมีน็อตยึดอยู่อีกถอดออกหมดเลย ดึงชุดพวกไอ้แผงไดโอดออกนะครับเอ้ย ติดตัวไหนอีกอะ โอ้ยังอีกตัวนึง ชุดแผงไดโอดออก หลังจากนั้นเคาะออกนะครับ โอเคนี่ ตัวนี้เป็นลูกปืนเล็กนะครับ ตัวนี้ลูกปืนเล็กก็เวลาเอาออกก็ใช้สามขา เล็กนะครับ ดึงออกนะครับตัวนี้เพิ่งเปลี่ยนไปนะครับเราจะเปลี่ยนลูกใหญ่กัน ลูกใหญ่ลูกนี้ครับตัวนี้ก็เคาะออกได้ตอกออกเลยครับ ตัวนี้เป็นแกนมันทุ่นมัน ส่วนข้างในก็เป็นลูกปืนครับที่เราจะเปลี่ยนลูกใหญ่นะครับก็จะมีน็อตยึดอยู่3ตัวเอ้ยน็อตไอ้ฝาครอบยึดอยู่นะครับน็อต4ตัวก็เดี๋ยวยิงออกเลยครับ โอเคออกแล้ว นี่ครับฝาครอบมัน จะเห็นลูกปืนอยู่ข้างในนะครับก็เดี๋ยวเวลาออกก็ตอกออกได้เลย ใช้ค้อนตอกหรืออะไรก็ได้ตอกให้ลูกออกไปเลยเพราะว่าเราจะเปลี่ยนอยู่แล้ว โอเคหลุดออกมาแล้วครับ ตัวนี้ลูกปืนนะครับ เขย่าดูมันเสียงดังครับ เนี่ยดังเดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่นะลูกใหม่ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็ถ้าเราไม่เปลี่ยนนะครับมันจะทำให้แกนเอียงครับเห็นไหมมากินพื้นที่ตรงนี้เป็นรอยไหม้นะครับเนี่ย เพราะว่าลูกปืนแตกนะครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเลยครับ ก็วิธีเปลี่ยนก็ไม่ยากครับ ตอกเข้าไปที่เดิมครับนี่ ตัวนี้เดี๋ยวผมฉีดน้ำมันหน่อยให้มันหล่อลื่นหน่อย เพราะว่าของใหม่มันก็จะแน่นหน่อย ฉีดตรงเบ้าตัวนี้นี่เลยนะฮะ ลูกปืนก็ฉีดไป แล้วก็เทียบดีๆนะครับต่อเข้าไปเลย นี่กดเข้าไป กดเข้าไปแล้วครับนี่ครับ เข้าไปแล้ว ถ้าอยาก แน่นก็เคาะให้มันแน่นหน่อย อย่าลืมครับใส่ฝาครอบเข้าไปเหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะใส่ฝาครอบเข้าไป แล้วก็ยึดน็อตให้แน่นเหมือนเดิม ตัว เดี๋ยวผมขออนุญาตขันน็อตก่อนนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา ครับขันน็อตให้แน่นนะครับตรงไอ้ปิดลูกปืนเนี่ย ขันให้แน่นพอแน่นเสร็จแล้วก็คราวนี้ก็เราก็ใส่ แกนเข้าไปเลยครับตัวนี้เลย ถ้ามันแน่นหน่อยก็ฉีดน้ำมันเข้าไปหน่อย แล้วก็เล็งให้ตรงครับเสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็ดันเข้าไปนะครับโอเคเข้าไปให้สุดนะครับพอเข้าไปสุดแล้วลองหมุนดู ว่ามันติดขัดอะไรไหมโอเคถ้ามันหมุนได้ก็โอเค หลังจากนั้นเรามา ยิงน็อตติดเลยครับตัวนี้ ชุดโมเล่มันอัดเข้าไปนะครับ อัดเข้าไป ขันน็อตให้แน่น ใช้บล็อกลมยิงไปเลย เอามือจับไว้นะครับ โอเคแน่นละ หมุนดู โอเคลูกปืน ไม่ติดขัดอะไรละ โอเค หลังจากนั้นเราก็มาประกอบเหมือนเดิมครับถอดยังไงก็ประกอบอย่างนั้นก็ ใส่ชุดครอบนี้เข้าไปนะครับ เสียบให้ตรง แล้วก็ตรงนี้ก็ร้อยมาให้เข้ารูมันเหมือนเดิม เสียบให้ตรง แล้วก็ใส่ แผงไดโอดเข้าไปตรงที่เดิมมัน ใส่ชุดแผงไดโอดแล้วก็ใส่ถ้าถ่านมันหมดก็เปลี่ยนถ่านนะครับ แล้วก็ประกอบ เข้าที่เดิมก็เป็นการ เดี๋ยวขั้นตอนนี้ผมไม่ประกอบให้ดูแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวผมไปซื้อ ถ่าน พอดีถอดมาแล้วถ่านไดชาร์จมันหมดเดี๋ยวเปลี่ยนถ่านไดชาร์จไปเลยก็เป็นวิธีเปลี่ยนง่ายครับสำหรับลูกปืนก็ ตัวนี้ถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนอีกก็ได้แต่เพิ่งเปลี่ยนไปมันยังไม่แตกครับถ้าแตกมันจะโยกได้นะคอนใช้ สามขาดึงออกครับโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามครับเดี๋ยวผมจะ ไปดูถ่านก่อนจะเปลี่ยนถ่านไปเลย